ที่สภานะคะวันนี้เนี่ยสสพรรคประชาชนนะคะก็จี้ถามถึงมาตรการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยเพราะข้องใจนะคะที่นายทักษิณเนี่ยรู้ที่อยู่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอำนาจจริงหรือไม่ทำให้เรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีดีนะคะลือก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ยืนยันว่าเป็นความห่วงใยของอดีตนายกรัฐมนตรีจริงๆค่ะและรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็เลยผุดมาตรการคลีนซิ่งข้อความส่งลิงก์ดูดเงินขึ้นมาค่ะ ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาวาระกระทู้ถามทั่วไปของนายธีรัชชัยพันธุมาศสสกทมของพรรคประชาชนที่ถามนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มอบหมายค่ะให้นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมาเป็นผู้ชี้แจงแทนเรื่องของปัญหาการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและมีข้อสังเกตว่าการกำกับธุรกรรมทางออนไลน์ที่เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนสถาบันการเงินหรือธนาคารควรมีส่วนร่วมรับผิดชอบขอรัฐบาลอย่าเกรงใจนายทุนธนาคาร นายประเสริฐก็เลยชี้แจงค่ะว่าการออกพรก.นั้นเนี่ยดำเนินการแล้วแต่ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการขอความเห็นจากกฤษฎีกาก่อนจะส่งขอความเห็นจากครม.นะคะเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไปทั้งนี้ในรายละเอียดของพรก.จะกำหนดการอายัดและคืนเงินให้ทำรวดเร็วตั้งใจให้ไม่เกิน6เดือนค่ะสามารถคืนได้แต่ว่าวิธีเก่าเนี่ยใช้เวลา 1-2 ปีเป็นอย่างน้อย บัญชีม้าที่ยึดอายัดได้และมีเงินคืนมีที่มาที่ไปจำนวนมากหากระงับได้ทันทีสามารถทำได้ทันทีแต่ว่าเงินในบัญชีปรากฏเจ้าทุกข์หลายรายทั้งนี้เนี่ยมาตรการที่เกี่ยวกับธนาคารนั้นกำหนดให้มีส่วนรับผิดชอบร่วมนะคะเหมือนกับเครือข่ายมือถือไม่มีความเกรงใจธนาคารหรือว่าโอเปอเรเตอร์แต่เราเกรงใจประชาชนดังนั้นไม่ต้องห่วงว่าคณะกรรมการป้องกันภัยไซเบอร์จะเอาใจธนาคารหลังปีใหม่นี้จะได้เห็นระบบ cleansing ค่ะหากพบข้อความไม่เหมาะสมเป็นภัยหรือว่าข้อความที่หลอกลวงประชาชนข้อความนั้นต้องถูกยกเลิกหากโอเปอเรเตอร์ไม่ปฏิบัติตามนะคะก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยจากการที่ผู้ใช้บริการไปกดลิงก์ดูดเงินท่านก็ต้องมาช่วยจ่ายด้วยนายประเสริฐชี้แจงอีกค่ะว่าการตัดวงจรของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้ใช้ความพยายามมากส่วนมาตรการของต่างประเทศที่เป็นประโยชน์ก็นำมาใช้ส่วนที่ของเราเนี่ยที่ใช้อยู่นะคะและต่างประเทศนำไปใช้ก็มีเหมือนกันเช่นการปิดกั้นข้อมูลนำเข้าคอมพิวเตอร์ที่ไม่พึงประสงค์โดยใช้อำนาจของรัฐมนตรีตามกฎหมายซึ่งสิงคโปร์ก็นำไปใช้รวมถึงการอายัดบัญชีด้วยจากนั้นนายธีรชัยก็เลยถามต่อถึงกรณีนายทักษิณค่ะที่กล่าวระหว่างปราศัยที่เชียงใหม่ว่ารู้ถึงจุดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ต่างประเทศเช่นชั้น 25 ที่ปอยเปตที่กัมพูชาหรือที่เมียวดีประเทศเมียนมา ระบุว่าได้ส่งคนไปประสานแล้ว หากไม่มีกองกำลังดำเนินการ ก็จะส่งกำลังไปดำเนินการ และปีหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะหมดเกลี้ยง ตรงนี้แหละค่ะ ก็เลยบอกว่าตนเองไม่ทราบนะ ว่าการที่นายทักษิณพูดนั้นจริงหรือไม่ และมีอำนาจจริงหรือไม่ ตนเองอยากให้จริง และรัฐบาลมีเป้าหมายจะได้ทำได้จริง เพื่อลดปัญหาอาชญากรรมออนไลน์นายประเสริฐก็เลยชี้แจงค่ะว่านายทักษิณเนี่ยมีความเป็นห่วงคนไทย โดยกระทรวงดีไม่ได้นิ่งนอนใจ ที่ผ่านมาก็ประสานไปยังมาเลเซีย เมียนมา จีน ลาว และกัมพูชา เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล เข้าไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจและจะดำเนินการเรื่องดังกล่าวให้ถึงที่สุดค่ะ